I know that I've been going back and forth. I know that I've been
บ๊ายบายหนูบ๊ายบายตกนะคะเราก็บ้านข้างหลังทำไม่เสร็จหนูหนูก็ไม่มีที่ออกไปเล่นก็วิ่งเล่นกันในบ้านไปก่อนนะคะ โอ้ ไลล่าหนูขึ้นโซฟาได้อย่างง่ายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหขึ้นได้ทุกอย่างแล้วทีนี้ เตียงก็ขึ้นได้โซฟาก็สบายๆแล้วเนาะหนูโตขึ้นเยอะเลยค่ะไลล่า เอาขึ้นโต๊ะไปอีกโอ้ย เก้าอี้นี่ต้องเก็บอยู่เสมอนะคะไม่งั้นหมาจะพากันขึ้นโต๊ะนะคะ พักเนาะเหนื่อยแล้วใช่ไหมลิลลี่เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ มานั่งพักซะ คือฝนตกนะคะก็เลยไม่รู้ว่าช่างจะมาหรือเปล่าเมื่อคืนขี้เกียจเอารถไปเก็บตรงนู้นนะคะก็เลยจอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็นี่เดี๋ยวบีกับป๊าป่านะคะจะออกไปฟิตเนสกันค่ะ มาถึงที่ฟิตเนสแล้วนะคะ
Waiting for answers. Now it's up to you. Waiting.
มาแวะกันที่เซเว่นก่อนกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะก็ดูนะคะว่าแบบเขาขายกระเป๋าอะไรไม่เรียกว่าหนังสือนะคะเรียกว่ากระเป๋า ซื้อหนังสือแถมกระเป๋า ขนมปังยากิโซบะเห็นนี่นะชอบกินนะคะแล้วพอชิมคือแบบอ้าวอร่อยมากค่ะ นึกว่ามันแปลกๆมันขนมปังกับยากิโซบะไม่น่าเข้ากันแต่อร่อยนะคะ เนี่ยขนมมันเต็มๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ยากิอิโมะชูครีมนะคะ ชูครีมมันเหมือนเดิมค่ะทุกสิ่งต้องเป็นมันนะคะ คือหน้านี้แบบกินมันให้เบื่อกันไปเลยค่ะ กลับบ้านมาทำงานกันต่อนะคะวันนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปรษณีย์มารับของนะคะ อ้าวรู้เรื่องด้วยเหรอลูกใช่วันนี้มาใหม่ยุ่งค่ะ หนูก็นอนเล่นไปตามเรื่องของหนูไปนะลูกคาน เป็นแมวนี่สบายจริงๆเลยนะ นอนอย่างเดียวเลย ก็อัปเดตอาการคุณยายนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบผ่านหน้าร้อนไปแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คิดว่าจะให้คุณตาคุณยายมาช่วงประมาณเดือนกันยาเดือนตุลานะคะ แต่หลายคนก็แบบ เอ๊ะ ทำไมคุณตาคุณยายไม่มาสักที ก็คือคุณยายก็ยังคงจะต้องแบบเข้าๆออกๆโรงพยาบาลนะคะ ล่าสุดนี่ก็ถ่ายเป็นเลือดค่ะ ก็เลยต้องไปแอดมิดแล้วก็ตรวจดูนะคะว่ามีสาเหตุมาจากอะไร ซึ่งการถ่ายเป็นเลือดเนี่ยคุณยายเขาก็แบบเป็นหายหายมาตลอดเลยค่ะ โดยที่แบบ ไม่รู้สาเหตุสักทีอะค่ะ ล่าสุดนี่ก็เพิ่งไปส่องกล้องใหม่แล้วนะ ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ไม่เจออะไรอีกเลยอะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่ถ่ายเป็นเลือดนะคะ ตรงนี้ก็เลยแบบว่ายังเป็นห่วงอยู่อะค่ะว่าพอไม่รู้สาเหตุแล้วก็แบบไม่รู้จะยังไงต่อไปนะ จะไม่รู้จะรักษายังไงอะค่ะ แล้วส่วนเรื่องหัวใจที่ผ่าไปก็คือไม่มีปัญหาเลยค่ะ แบบสบาย หัวใจโอเค แต่ก็คือคุณยายเป็นคนที่เลือดออกง่ายมากนะคะ ก็จะแบบกินยาสลายริ่มเลือดไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่าเลือดมันจะแบบออกมา หมอเขาก็เลยว่าให้ไป ใส่ฟิลเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในเลือดอะไรอย่างเงี้ย ในหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบจะทำให้ริ่มเลือดมันไม่เข้าไปในหัวใจ แล้วก็แบบเท้า ปกติคุณยายก็แบบบางทีเขาจะแบบเท้าโตอะค่ะ ก็จะได้แบบไม่เป็นแบบอยู่ดีเท้าโตอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้มาสักทีนะ เพราะว่าหมอเขาก็นัดไปดูเรื่อยๆค่ะ ว่าแบบ จะเป็นอะไรยังไงบ้างอะค่ะ คาดว่าก็อาจจะภายในสิ้นปีนี้นะคะ ก็ ให้แบบตรวจร่างกายทุกอย่างให้ชัวร์ก่อนว่าแบบไม่เป็นอะไร แล้วก็ค่อยมาค่ะ เพราะว่าถ้ามาเป็นอะไรที่นี่อีกก็ต้องเข้าโรงพยาบาลก็จะแบบเหงาหงอยนะคะ จะไม่ได้แบบอยู่กับหลานๆอีกอะค่ะ ก็เลยอยากให้มาในเวอร์ชันที่แบบแข็งแรง ร่างกายพร้อมที่สุดค่ะ ส่วนน้าเบียร์นะคะ ปีนี้อาจจะยังไม่มาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าน้าเบียร์เขาก็ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะแบบ เปลี่ยนงานใหม่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะยุ่งยุ่ง ยุ่งยุ่งเลยค่ะ ก็เลยไม่รู้เลยค่ะว่าไม่มีแผนเลยค่ะว่าจะมาเมื่อไหร่ ถ้าอาจจะแบบปีหน้าหรืออะไรนะ หรือหน้าหนาวนี้เดี๋ยวก็ต้องรอน้าเบียร์เขาบอกมาเองนะคะ ว่าเขาจะมาหาเด็กๆเมื่อไหร่นะคะ นี่มันเพิ่งบ่ายโมงนะ หนูกลับบ้านกันมาแล้วอะ มัมหม่าไม่ได้ดูเลยว่าหนูเลิกเร็ว
今日早く帰ってくる日。
วันเดียวเหรอ เอ้า วันอะไรกันเลยเนี่ย มัมหม่าไม่เลยรู้เลย
水曜。
เอ๊ะ
だから、ママの口こ
แล้วหนูทำไมหนูนัดเพื่อนไว้เหรอ มีใครไปบ้างกี่คน
昨日来た子。
เดี๋ยวต้องพาลูกของจินนี่ไปฉีดวัคซีนนะคะ ลูกจินนี่อยู่ไหนหมดคะ ไม่อยู่ ไม่ใช่ ไปลูกไปฉีดยากันนะคะ คนเก่ง โอเคไปครบ4ตัวละ ลีนานี่คือเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะคะ ลิขู่ก็เพื่อนมาเล่นที่บ้านค่ะ เดี๋ยวมามามานะ ลูกจินนี่ลูก4ตัว
เอ๊ะ
4ไง งั้นไปแล้วนะ บ๊ายบายลูก
ไม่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 
พวกหนู4คนเพิ่งจะเคยขึ้นรถครั้งแรก เพิ่งออกจากบ้านครั้งแรกเลยเนาะ ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกค่ะ คือชีวิตเราก็วนเวียนอยู่เท่านี้นะคะ อยู่กับโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยค่ะ ไปค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีคนเลยนะคะ ที่เนี่ยโล่งมากเลย น่าจะไม่ต้องรอนาน ฉีดวัคซีนกันเสร็จหมดเรียบร้อยนะคะ หนูหนู เป็นไงคะ ฉีดวัคซีนแล้วนิ่งเลยฮะ ถึงบ้านแล้ว หนูหนูออกมาเลยค่ะ ที่นี่บ้านเองค่ะลูก ไลล่ามาหามาม่าหน่อยลูก หนูเล่นอะไรกันมาทำไมหน้ามอมมาลูก ดูขนสิมอมไปหมดเลย นี่ มาลูกมาหามาม่าแล้ว ไลล่าโอ้ยเด้ ไลล่าโอ้ยเด้ นี่ไลล่าโอ้ยเด้ เด้ ไลล่าโอ้ยเด้ ลีลี่ซัง ลีลี่เป็นเด็กดีมากเลย toilet ไม่มีพลาดเลย ส่วนหนูล่ะ ไลล่า ฉี่ใส่เตียงมาปรับไปแล้ววันนี้3รอบ หนูเกือบจะโดนเทระเทศให้ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วนะ ไลล่า จนแบบต้องเอา ผ้าห่มไปทิ้งแล้วค่ะ ฉี่ใส่3รอบเลย แล้วก็เตียงข้างล่างนี่ไปซื้อแบบที่กันไม่ให้น้ำมันลงมาใส่เรียบร้อยนะคะ ไม่ไหวจริงๆ ทำไมหนูต้องฉี่ใส่บนเตียงอะคะลูก พอขึ้นเตียงได้แล้วเอาใหญ่เลยนะ ไลล่า แต่ก่อนปีนขึ้นเตียงไม่เป็น เดี๋ยวนี้ทำเป็นแล้วก็แบบ เอาใหญ่ เอาใหญ่ เฮ้ยน่ารักอะ อะไรอะ ไหนก็แหละ <laughs> โอ้ย น่ารักอ่ะ ดูเป็นสาวเป็นนางขึ้นมาเลยอ่ะลูก ไลล่าหนูห้ามฉี่นะรู้ยังลูก ฟังรู้เรื่องไหมไม่รู้ หนูสองคนต้องแบบเป็นหมาสองภาษาเพราะว่าหมาพูดไทยด้วย พูดญี่ปุ่นด้วย <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจ้าเน่
My all, promise I'll be good. Waiting for answers, but now it's up to you. Now it's up to you. Waiting for answers. Now it's up to you.